สำหรับงาน o p e n h o u s e ที่จัดขึ้นนั้นเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัตทัชอ Innovation วิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์มหาวิทยาลังสิตเราได้เน้นการเปิดโลกกระทัดให้ผู้เรียนหรือให้นักศึกษานั้นได้เรียนรู้ถึงอีโคซิสเต็มของการพัฒนานวัตรกรรมฝึกสร้างบรรยากาศสร้างอินฟลูเจนในเรื่องของการเป็นนวัตรกรของผู้เรียนจากดําริของท่านอธิการบดีมหาวิทยาลังสิต์ดรอาทิตย์อุไรรัตน์ท่านได้เน้นการจัดการศึกษาที่ไม่ใช่การสอนหนังสือเราจะเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เราจะเน้นในเรื่องของการสร้างโลกแห่งการเรียนรู้โลกแห่งการทำงานและโลกแห่งอนาคตให้เป็นโลกเดียวกันการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์สำคัญที่สุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเศรษฐกิจมันก็จะมาจากที่ประชาชนมีความพร้อมในการทำงานมีความพร้อมในการทำงานก็จะทำให้ SME เจริญเติบโตบริษัทเจริญเติบโตองค์กรใหญ่ภาพรวมเติบโตก็จะทำให้เศรษฐกิจประเทศสามารถเปิดได้ โดยเฉพาะตัวอย่างปัจจุบันนี้คือเรื่องของการระบาดของโรคโควิดสิ่งที่เกิดขึ้นคือองค์กรใหญ่ก็เริ่มจะล้มหายตายจากไป SME ก็ล้มหายตายจากไปค่อนข้างเยอะมากพอหลังจากนี้เราจะฟื้นฟูมันอย่างไรเรื่องของวิศวกรรมการแพทย์ก็ค่อนข้างมีบทบาททั้งก่อนจะโควิด COVID, แล้วยิ่งหลังโควิดก็ยิ่งค่อนข้างมีบทบาทพอสมควรสิ่งที่เราจะทําต่อไปคือเรื่องของการสแกนเจ้าตัวปอดนะคะเราเอ็กซเรย์ปอดมาเราใช้เอไอในการสแกนเราจะรู้เลยว่าปอดบกพร่บบอง ปอดมีปัญหาปอดที่เสื่อมเนื่องจากว่ามีโรคระบาดอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมอร์ซาโควิดคุณภาพของปอดเราเนี่ยทำงานสมบูรณ์เต็มที่หรือเปล่าแล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นเรื่องอปอดที่มีน้ําอยู่นะคะความร่้ม,มือต่อไปของถ่ายเวลาัยกับทัศก็คือเรื่องนี้ค่ะ ดีนะคะหนูชื่อประภวีชานรค่ะเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยวิศวกรรมชีวาการแพทย์มอลังสิตค่ะวันนี้เราก็ได้มาที่บริษัทค่ะนะคะแล้วก็เขาได้จัดกิจกรรมโอเพ่นเฮาส์ให้เรานะคะก็คือความรู้สึกแรกที่รู้สึกก็คือประทับใจมากแล้วก็นิใจมากเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขามีการต้อนรับอย่างดีเลยแล้วก็หลังจากที่เราได้ฟังพี่ๆเขาเนี่ยบรรยายมาใช่ไหมคะก็ทาให้เราเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับในด้านต่างๆมากขึ้นเพราะว่าพี่เขาเนี่ยได้แนะนําฝ่ายต่างๆในบริษัททําให้เรา สามารถตัดสินใจได้มากขึ้นว่าเราเนี่ยจะฝึกงานในด้านไหนอะไรเนี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกประทับใจในตัวพี่พีของมาด้วยเพราะว่าพี่พีเนี่ยเป็นนกันเองมากๆเลยนะคะแล้วก็รู้จักกิจกรรมในวันนี้นะคะมีการทํากิจกรรมกันด้วยนะคะซึ่งทําให้พวกเราเนี่ยรู้สึกสนุกแล้วก็รู้จักการทํางานการเป็นทีมด้วยนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบดีย่มมากนะคะเพราะว่ามีแบบการ่อนคลายแล้วก็มีการแบ่งบริเวณดูรอบๆได้เลยนะคะตอนนี้ก็คือ เราสามารถพูดคุยกันเป็นกันเองได้นะคะพี่ๆเนี่ยพูดคุยกันเป็นเองมาทําให้เรารู้สึกแบบสบายใจแล้วก็อยากจะฝึกง,งานที่ดีด้วยนะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆบริษัททัดมากนะคะที่วันเนี้ยได้ทำการโอเว House ให้พวกเรานะคะทําให้พวกเราเนี่ยได้รู้อะไรต่างๆมากขึ้นแล้วก็ทําให้เราสามารถตัดสินใจมากขึ้นในการฝึกงาน,นะค่ะ สุดท้ายนี้ผมในนามของวิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตขอขอบพระคุณทางบริษัททัสอินโนเวชั่นที่ได้เห็นความสำคัญของการพัฒนาบุคลากรดิจิทอลเฮลท์แคร์เทคโนโลยีและมีความร่วมมือกันในหลากหลายมิติในอนาคตอันใกล้ขอบพระคุณครับ